สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะมาทำอาหารสุขภาพกันนะคะ มีโปรไบโอติกอยู่เพียบเลย นั่นก็คือ ข้าวหมาก
ก็คือร้านนี้ประจำใช่ไหมใช่
ไหนลูกแป้ง ลูกแป้ง นี่ ส่วนข้าวเหนียวหนึ่งกิโลก็จะใช้ข้าวเหนียวเขี้ยวงูนะคะ ตอนนี้เราก็ได้วัตถุดิบครบทั้งสองอย่างแล้วนะคะ มีข้าวเหนียวหนึ่งกิโลกรัม แล้วก็ลูกแป้งข้าวหมากนะคะ หนึ่งลูกต่อข้าวเหนียวหนึ่งกิโลกรัม
อันนี้ก็เป็นข้าวเหนียวที่เอามาแช่ไว้ข้ามคืน จ้ะ นั่นแหละ
ก็เริ่มตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็นเนาะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ก็เก้าโมงเช้าแล้ว
จ้ะ เอาเราสะดวก
อ่าเดี๋ยวเราจะเอาไป นึ่งกันนะคะ โอเค นำข้าวเหนียวไปนึ่งประมาณสิบนาที แล้วก็กลับข้าวเหนียว แล้วก็นึ่งต่อเพื่อให้ข้าวสุกทั่วถึงกันนะคะ ใช้เวลาโดยรวมแล้วประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที แล้วก็นำข้าว ออกไปผึ่งในภาชนะให้มันคลายร้อน วันนี้เราทำกันแบบ outdoor นะคะ ตอนแรกจะใช้เตาเตาถ่าน ในการนึ่งนะคะ แต่เราไม่ได้เตรียมฟืนเตรียมถ่านไว้ เราก็เลยต้องใช้เตาแก๊สแทนนะคะ อันนี้เราใช้เตาแก๊สนึ่งนะคะ
น้ำเยอะไปนิด
<laughs> ก็ตอนแรกจะเอาเตาฟืนอะ อันนี้คือหน้าตาลูกแป้งนะคะ เราใช้ลูกเดียวต่อข้าวเหนียว หนึ่งกิโล นะคะ เราเตรียมลูกแป้งไว้ก่อน เอาลูกแป้งมาทุบให้ละเอียดนะคะ อย่าให้มันจับเป็นก้อนนะคะ ทำให้ละเอียดมากที่สุด ให้จนกลายเป็นผงแป้ง ค่ะ ตอนนี้ข้าวเหนียวก็สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ ตั้งไว้ให้เย็นก่อนนะคะ อย่าเพิ่งนำไปล้าง เมื่อข้าวเหนียวเย็นแล้วก็นำไปล้างน้ำประมาณสามน้ำนะคะ ให้เมือกที่ที่ติดอยู่ ในตัวข้าวเหนียวออกให้หมดนะคะ เราไม่ใช้น้ำประปานะคะ เราจะใช้น้ำกรองหรือว่าน้ำ อ่า น้ำ น้ำที่ อ่า ไม่ผ่านคลอรีนนะคะ ล้างไปประมาณสามน้ำนะคะ เมื่อล้างเมือกออกจนหมดแล้ว ก็ตักใส่กระชอนทิ้งไว้ ให้สะเด็ดน้ำก่อนนะคะ พักไว้สักครู่หนึ่ง เมื่อข้าวเหนียวสะเด็ดน้ำแล้ว ก็นำเอาลงหม้อนะคะ ค่ะ แล้วก็นำเอาลูกแป้งที่เรา ฝนเอาไว้ให้เป็น เป็นแป้งฝุ่นนะคะ โรยลงไป แล้วก็คนให้เข้ากัน คนเบาๆนะคะ คนไม่ต้อง ต้องนานมาก เพราะว่าเดี๋ยวนานไปข้าวมันจะเละ ค่ะ เมื่อคลุกเคล้าทั่วกันเรียบร้อยแล้วก็เตรียมตักใส่ภาชนะได้เลยนะคะ
เวลาตักเราก็จะไม่กด เราก็จะใส่ไปโป่งๆ ทีนี้ได้อยากได้มากได้น้อยเราก็กะเอา เรียบร้อยค่ะ
เรียบร้อย
ออนเนี่ย
แพ็คเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เก็บไว้สองวันก็เอาออกมาทานได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ อ่า มาดูข้าวหมากที่เราทำกันเมื่อสองวันที่แล้วนะคะ โอ้ ช่วงนี้อากาศร้อนมาก สองวันมันก็ มันก็เป็นข้าวหมากให้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเทสกัน นิดนึงนะคะ นี่ น้ำเยอะเลย อืม โอเค เพื่อนๆลองทำกันดูนะคะ ทำง่ายมากๆเลยค่ะ ทำขายก็ได้ ทำทานเองก็ได้นะคะ โอเค คลิปนี้ก็ขอ ลาไปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ